ครับเดี๋ยวมาลองกบยาง S1 ของน้านัทโคราชาครับ ว่าจะโดน โดนปะ
โดน <laughs> นึกว่าไม่โดน กัดเบา เอา <laughs>
ของใหญ่
ช่อนป๊อก
ของใหญ่ด้วยไซโลด้วย
กัดกับยาง S1 นะครับช่อนป๊อก S1 น้านัทโคราชานะครับ ไปหลิวเรียกปลากัดนะครับ ไซส์นี้น่าจะปล่อยครับเพราะว่าเล็กเกิน โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ กบยาง S1 น้านัทโคราชาครับสุดยอดมากครับ
ไปกันนี่
ครับเดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ ช่อนป๊อก
ขอไปขอไป ขอไปขอไป
เดี๋ยวให้น้องเฟิร์สปล่อยครับ เอาหลุด
เดี๋ยว
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ช่วยด้วย ล่วงไปแล้ว ล่วงเลยนะครับล่วงน้ำแล้ว
เห็นบ่ล่ะ
เห็นแล้ว ตายเลย ล่วงน้ำยัง
เห็นไหม อยู่ลงน้ำเลย
ล่วงน้ำเลย
โอเคล่วงกันแล้วไป ปล่อยไป ไปแล้วแหละ
ล่วงยังวะ ไม่เห็นไหม
ปล่อยมัน โอเคครับเดี๋ยวซ้ำที่เดิมนะครับ
ไปแล้วแล้วมั้ง
ไปสร้างมัน
มันอยู่ในนี่แล้วมั้ง
เดี๋ยวใช้เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับ กับยาง S1 ตัวเดิม
หาที่ นั่งที่เดิม ทำทงเหมือนเดิม
โดนไหมตัวนี้โดน ตัวเดิมเหยื่อตัวเดิมครับ S1 โอ้ยหลุด กับกบยาง S1 นะครับ ไซส์นี้ พอได้ครับ ใหญ่อยู่ กับกบยาง S1 เป็นเหยื่อตัวเดิมนะครับเมื่อกี้เพิ่งได้ไปตัวหนึ่ง จาก S1 จากค่ายโคราชานะครับ ใบหลิวตีน้ำดังครับเรียกปลากัด โอเคครับฝากไว้ด้วยกบยาง S1 นะครับ สุดยอดมากครับ
อหย่างวะคือกัด